ความรักถึงสาวคนพิเศษ โพสต์แคปชั่นนี้ทำอิจฉาหนักมาก ในช่วงบ่ายของวันที่ 4 กรกฎาคม นักแสดงกงยูโพสต์ภาพถ่าย หลายภาพบนอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นว่า คุณไม่รู้เหรอ เธอเป็นสิ่งที่สวยที่สุดเมื่อเธอหลับ ราตรีสวัสดิ์ ภาพถ่ายชุดดังกล่าวแสดงให้เห็น แมวสองตัวของกงยูที่กำลังนอนเล่นอยู่ในบ้านของนักแสดง โพสต์ที่น่ารักดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งพบว่าด้านที่น่ารักและห่วงใยของกงยูสำหรับแมวของเขาเป็นที่รักอย่างยิ่ง นักแสดงชอบแมวมาโดยตลอดสำหรับกงยูหลังจากประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการกลับมาสู่จอภาพยนตร์ กงยูได้แสดงในซีรีส์ทาง Netflix เรื่อง The Silent Sea ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมปีที่แล้ว ละครเกาหลีแนวไซไฟเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของลูกเรือชั้นยอด ที่เดินทางไปยังฐานวิจัยที่ถูกทิ้งร้างบนดวงจันทร์ และตั้งอยู่ในโลกอนาคตซึ่งทรัพยากรที่จำเป็นหมดลง ขอบคุณสำหรับการรับชมหากชอบข่าวของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตในทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ